สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกแล้วนะคะ ในช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome ครัวบ้านๆทำอาหารให้เป็นเรื่องง่ายๆจิ๊บๆนะคะ วันนี้จิ๊บจะมาชวนเพื่อนๆทำต้มยำไก่ค่ะ ต้มยำแซ่บๆนะคะ เอาไว้ซดน้ำซุปให้คล่องคอนะคะ เวลากินข้าวเนาะต้องมีอาหารประเภทน้ำสักอย่างหนึ่งนะ ต้มยำไก่นี่เป็นอะไรที่ทำง่ายและอร่อยด้วยค่ะ ก่อนไปเริ่มทำนะคะ จิ๊บฝากกดติดตามกด subscribe ช่องของจิ๊บด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จิ๊บด้วยค่ะเราไปเริ่มดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ ก็จะมีปีกไก่บน ตะไคร้ ข่า พริกแดง พริกแห้ง ใบมะกรูด หอมแดง ผักชีฝรั่ง น้ำมะขามเปียก เห็ดออรินจิ เห็ดชิมิจิ หรือเห็ดอะไรก็ได้นะคะ อ่า เริ่มแรกนะคะ ข่า หนึ่งแง่งค่ะ เอามาหั่นแว่นนะคะ ตะไคร้ค่ะ สามต้นนะคะ นำมาทุบก่อนเนาะ แล้วหั่นท่อนค่ะ ประมาณหนึ่งนิ้วใบมะกรูดประมาณหกใบนะคะ ฉีกเอาก้านออกค่ะ แล้วก็ฉีกฉีกเนาะ เวลานำไปต้มเขาจะได้หอมๆนะคะ ผักชีฝรั่งนะคะ อันนี้ตามชอบเลยนะคะ หนึ่งถึงสองต้นวันนี้จิ๊บใส่ประมาณนี้ หอมแดง หกหัวค่ะ เอาเปลือกออกนะ แล้วทุบพอแตกค่ะ พริกแดงนะ อันนี้ก็ตามชอบเหมือนกันนะคะ จิ๊บใส่ห้าเม็ดค่ะ นำมาหั่นยาว แนวเฉียงเนาะ ต่อไปนะคะ ต้มน้ำค่ะ หนึ่งลิตรต้มให้เดือดเลยนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องลงไปค่ะ ก็จะมีตะไคร้สามต้นที่เราหั่นไว้เนาะ ข่าที่เราหั่นแว่นไว้ค่ะ หอมแดงหกหัว ใส่ลงไปแล้วก็ต้มสักพักหนึ่งนะคะ ให้แบบข่าตะไคร้เขาส่งกลิ่นหอมออกมาเนาะ ต้มยำของเราจะได้หอมๆนะคะ แล้วก็ต้มให้น้ำเดือดพล่านเลยค่ะต่อไปเราก็จะใส่น่องไก่เล็กหรือว่าปีกบนนะคะ ใส่ลงไปค่ะ สามร้อยแปดสิบ กรัม พอใส่ลงไปเสร็จแล้ว กดเขาให้จมลงในน้ำนะคะ อย่าเพิ่งคนนะคะ รอไก่สุกแล้วเราค่อยคนเนาะ นี่ก็ต้มต้มไปเรื่อยๆนะคะ นี่ไก่ก็เริ่มสุกแล้ว ถ้ามีฟองหรือมีไขมันเราก็ตักออกนะคะ ต้มยำของเราจะได้ไม่มันเกินไป แล้วก็น้ำไม่ขุ่นนะคะ เราการตักฟองออก ทีนี้ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะพริกแห้งนะ เพิ่มความเผ็ดร้อนให้กับต้มยำของเราเนาะ ก็ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ หกถึงเจ็ด เม็ด พริกแดงหั่นยาว ห้า เม็ด จะใส่ซุปไก่ก้อนลงไป ครึ่งก้อนนะคะ น้ำมะขามเปียก สาม ช้อนค่ะ ของจิ๊บนี่เปรี้ยวมากนะ จิ๊บก็เลยแบบไม่ทำข้นมากนะคะ ถ้าของใครไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ก็ทำแบบข้นๆได้เลยนะ น้ำพริกเผาครึ่งช้อนค่ะทีนี้ก็คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันนิดนึง แล้วก็ใส่เห็ดลงไปค่ะ เห็ดออรินจิประมาณหนึ่งร้อยกรัม เห็ดชิมิจิก็หนึ่งถุงหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ตัดขาออกก็จะน้ำหนักไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเท่าไหร่เนาะ ทีนี้ก็ต้มเห็ดให้สุกเลยค่ะ เราจะตัดรสด้วยน้ำตาลนิดหน่อยนะ เพราะว่าพริกเผาบางยี่ห้อนะมีความหวานอยู่แล้วนะ พริกป่นตามชอบเลยนะคะ จิ๊บใส่ประมาณหนึ่งช้อนชาเนาะ น้ำปลา จิ๊บใส่ช้อนครึ่งนะ จิ๊บจะยังไม่ปรุงเค็มมากนะ เพราะว่าเวลาเราตักเสิร์ฟแล้วเราใส่น้ำปลาเพิ่มได้นะ ถ้ายังไม่นัว คนให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็ชิมรสดูค่ะ ยังไม่ต้องเข้มมากนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปเติมเอาได้นะคะ ความเปรี้ยวเราก็ไปเติมมะนาวเอา ถ้ารสชาติได้แล้วก็ต้มให้เดือดอีกรอบนึงค่ะ แล้วก็ปิดแก๊สเลยเนาะ พอปิดแก๊สเสร็จแล้วนะ เราจะใส่มะนาว อันนี้ก็ตามชอบเลยนะคะ จิ๊บใส่ประมาณหนึ่งซี่ค่ะ แล้วใส่ผักชีฝรั่งที่เราหั่นเอาไว้แล้วลงไปนะคะ เดี๋ยวความร้อนที่ยังอยู่นะ เขาก็จะทำให้ผักชีฝรั่งของเราสลดเองนะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ต้มยำไก่ แซ่บๆทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ มีเห็ดอะไรก็ใส่ๆลงไปค่ะ แซ่บมากๆเลยนะคะ คือรสชาติเนี่ยเราก็ปรุงตามชอบเลยนะ จิ๊บก็ทำรสชาติแบบพื้นฐานไว้ก่อนนะคะ เพื่อนก็สามารถปรุงได้เนาะ ตามชอบของใครของมันนะคะ